สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของก้องวายุครับพี่น้องครับผมนะครับดราม่าเรื่องมาลัยนะครับพี่น้องนะครับ เรื่องเงินมาลัยครับทุกท่านครับผม หลายคนหลายท่านอาจจะได้ทราบแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนนี่อาจสิบ่ได้รู้ข่าวนะครับพี่น้องนะครับ เกิดกระแส FC นะครับ คอมเมนต์สอบถามเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็ว่ามาลัยก้องวายุคือหน่อยแท้นะครับ นี่แหละครับก็คือเรื่องการแสดงกลุ่มปิดที่ผ่านมาครับพี่น้องนะครับ เวทีแห่งชีวิตนะครับ มาลัยนะครับ เพื่อนๆนะครับในค่ายได้เยอะแยะมากมายก็คือเต็มคอครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก้องวายุเนี่ยมีป้ายป้ายเดียวก็คือป้าย 10,000 บาทส่ำนั้นครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับ ก็เป็นคำถามว่าก้องวายุคือได้หน่อยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ปกติสิได้ 30,000 40,000 50,000 เกือบแสนก็มีครับพี่น้องนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ที่เนี่ยมันก็เลยเกิดกระแสดราม่าว่าก้องวายุกระแสตกหรือไม่นะครับ หลายคนหลายท่านก็งงครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เกิดดราม่าเรื่องแฟนนะครับ เรื่องลูกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ แต่ว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยถ้าเบิ่งแค่รูปนะครับที่ค่ายโตเกียวมิวสิกเอามาลงครับพี่น้องนะครับ ก็คือมีรูปศิลปิน แล้วก็มีมาลัยนะครับ คล้องคอ ก็ได้เอามาลงไว้ ลงไว้ ลงไว้นะ แต่พอไปเบิ่งก้องวายุได้ 10,000 ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยว่าน่าจะเป็นกระแสเรื่องมีลูกแน่ๆนะครับ พี่น้องนะครับ กระแสเลยตกลงประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าก้องเคยได้เยอะมาก แต่วันนี้หดไปเยอะเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ สู้ๆนะน้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสงสารก้องมากเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี FC ท่านนี้ก็มาคอมเมนต์บอกว่าน้องได้ 30,000 ค่ะ 30,000 กว่าเกือบ 40,000 ด้วย แต่น้องแบ่งไปทำบุญที่โรงเรียนบ้านเกิดค่ะ เลยทำให้ยอดแค่ 10,000 ค่ะ อยากให้น้องได้มาลัยเยอะๆ จะโอนให้น้องเพิ่มอีกก็ได้นะคะ <coughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น FC บ้านฮักมาตอบนะครับ มาตอบคำถามของ FC คนก่อนนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าพวงมาลัยนี่ทางบ้านฮักหรือว่าทาง FC นะครับ ถ้าจะทำเป็นพวงมาลัยก็คือติดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นเงินนะพี่น้อง เอาไปติดก็คือต้องไปจ้างร้านเพิ่นเนี่ยติดให้ก็มีครับพี่น้องนะครับ บางคนก็ติดเองนะครับ แต่ว่าก้องวายุเนี่ยก็คือถืก FC โอนให้ไปแล้ว แต่ว่าแบ่งไปให้ ก็คือไปบริจาคให้โรงเรียนอยู่บ้านเกิดครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับ ก็สงสารนะครับ เอาง่ายคือสงสารประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูลูกก็เยอะประมาณนี้ครับ FC ก็เป็นห่วง เอาง่ายคือทุกคนเป็นห่วงก้องวายุนะครับ พี่น้องนะครับ คือได้หน่อยแท้ประมาณนี้ครับ ที่จริงกระแสตกไหม อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ FC นะครับ ทุกท่านครับผม ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ